สวัสดีครับมาพบกับช่องนาภู Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวคำพานจะพามากิน ตำสะไบนางพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศฝนสิตกมาแล้วพี่น้อง ผักกะสิมีมาละแล้วก็แตงแล้วก็ โหระพาเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มาฝ้าวจวดกับพี่บ่าวคำพานมานี่ ฝ้าวฝนสิตกมาแล้วพี่น้อง จวดเลยพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่ง ฝากความพี่น้องไอ้พูด ตกมาแล้วพี่น้อง อันนี้ตำใส่ดอกจอกพร้อมนะพี่น้องเนี่ย ดอกจอกแล้วก็30 จีบพี่น้อง กรุบๆเลยพี่น้องครับ บรรยากาศลมเย็นดีพี่น้องเมื่อนี้ ฝนจะตก ลองผ่าห้อง <laughs> ป่าตกมาเด้อฝนเลย อันนี้ลวกมาก่อนนะพี่น้องจะมาตำ อันนี้ใบบัวบกหน่อยแล้วพี่น้องเนี่ย น้ำนัวขนาดพี่น้อง จวดจ้าดอีกแล้ว มืดมาแล้วพี่น้องเลย <laughs> น้ำนัวขนาดพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเลย มาแล้วพี่น้องเอ้ย สุดท้ายแล้วก็ ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่ เพิ่นเข้ามาเบิ่งรับชมในช่องนาภู Channel เด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคำพันก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ให้บ่าวคำพานเนี่ยเด้อพี่น้องจะได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ